ปกติเราจะมีช่วงฝากร้านครับ
อา
นะฮะฝากร้านก็คือเหมือนแบบอ่ะมีอะไรอยากจะ
อืม อ๋อ
ฝากบอกถึงคุณผู้ชมไหมอยากจะประชาสัมพันธ์อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณวิรุตม์มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมหน่อยไหมครับ
ฝากได้เท่าที่ใจอยากครับเชิญครับ
แล้วแต่เลยครับผม
คือปัญหาตำรวจเนี่ยนะครับเอ่ออย่าไปคิดพึ่งใครนะฮะต้องพยายามเอ่อช่วยตัวเองศึกษานะกฎหมายแล้วก็ต่อสู้นะสิทธิเสรีภาพของตัวเองเนี่ยนะฮะ ผมก็แปลกใจมากประเทศเราเนี่ยตำรวจขอตรวจค้นก็ยกมือยอมแพ้ให้ตรวจค้น
อืม
ทั้งเหตุมันอะไรมาค้นเรา
อืม
เหตุอะไรมาเรียกเรารถเราหยุดรถ
ครับ
ครับ
เนี่ยต้องสู้
ครับ
นะฮะต้องลุกขึ้นต่อสู้นะฮะแล้วก็เอ่อต้องศึกษา
อืม
ที่สำคัญการต่อสู้ไม่ใช่มีแต่ใจสู้อย่างเดียวนะใจสู้อาจจะผิดพลาดได้ก็ต้องศึกษากฎบัตรกฎหมายนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่ายอมจำนนต่อปัญหาตำรวจแบบนี้
ครับ ครับ อืม อืม
ผมคิดว่าปัญหาตำรวจประเทศไทยนี่หนักหนาสาหัสมากนะ
ครับ
ผมเคยคุยกับตำรวจต่างประเทศอย่างบางประเทศเนี่ยซึ่งอยู่ในระบบก็ใกล้เคียงกับเรานะเขายังไม่ชั่วร้ายเท่าเราเลยนะ
อืม
ไม่ชั่วร้ายแต่เขาไม่ได้ล้มคดีได้แบบเรานะ
อือฮึ ครับ
เขาก็ไม่ได้รังแกคนแบบเรา
อือฮึ
ครับ
ไม่ได้เก็บสวยส่งกันซื้อขายตำแหน่ง ลองไปถามตำรวจดูผู้ใหญ่นะผู้น้อยทุกคนพูดแซดหมด
อืม
ครับ
ต้องจ่ายเงินต้องนู่นนี่แต่ตำรวจผู้ใหญ่ก็ว่าไม่มี
อืม
ผบตรบอกไม่มีใครมาพูดเดี๋ยวฟ้องจับดำเนินคดี
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
สื่อเองก็พลอยเขาไปด้วย
อืม
ครับ
นะฮะแล้วอย่างที่เคยพูดเคยคุยกันนะฮะฝากไม่รู้ทำสำเร็จยังเลิกเรียกตำรวจว่าบิ๊กอ่ะ
อืมอือฮึ
ยังไม่สำเร็จเลยนะ
แต่พวกเราไม่เรียกนะ
พวกเราไม่เรียก
พวกเราไม่เรียกนะ
อ่าไม่เรียกแล้วก็ดีแต่สื่อส่วนใหญ่ก็ยังเรียกอยู่
พวกเราเรียกแค่
อืม
พวกเราเรียกแค่คนเดียวเพราะคุณผู้ชมบอกว่าไม่เรียกไม่ได้
ครับ
เราเรียกบิ๊กคอนจี
เออ
หรืออีกชื่อหนึ่งคือบิ๊กโจ๊กนั่นเอง
<laughs>
บิ๊กคอนจี นะฮะ ก็เลยแบบ แต่คุณผู้ชมก็ขอไว้ว่าแบบเอ้ยชื่อนี้เอาไว้ชื่อนึง
ขอขอขอคนนี้ได้ไหมขอคนนี้
เออ แต่คนอื่นก็เรียกคุณกันไปได้ก็
เรียกคุณ
อ่า
เรียกคุณให้หมดนะฮะเลิกเรียกท่าน
เรียกคุณให้หมด
อืมอืม
นะฮะเรียกข้าราชการผู้ใหญ่ไม่ว่าอะไรนะทหารทหารเนี่ยไม่ต้องเรียกท่าน
อืม
คุณเนี่ยก็เป็นคำยกย่องแล้วนะ
ฮะ
อืม
ทีแรกเรียกเขาอาจจะโกรธนะเรียกใหม่ๆก็
อืม
เอ้ยเคืองไงแต่เรียกสักพักก็ชิน
ฮะ
อืม
ครับ
เชื่อผมสิ เขาชิน
<chuckles> อา
อ่าก็เป็นคำยกย่อง ทำไมเรียกคุณจรเนี่ยมันก็โอแล้วนะ
อาก็สุภาพแล้ว
อืม
ให้เกียรติแล้ว
อืม
ก็ก็ได้นะดีกว่าไอ้จรนะ
โอเคแล้วไงเออใช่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 
อาๆๆอืม
ถูกไหมฮะ
อือฮึ ครับ
ครับ
มันมันมันน่าเกลียดตรงไหน
ครับ
ครับ
ทำไมข้าราชการอธิบดีอื่นเราเรียกเขาคุณอ่ะ
ครับ
อืม
เขาก็ใหญ่เนาะใหญ่โตนะ
ครับ
ครับ
บทบาทความรับผิดชอบเขาคุณธรรมความดีเขาก็มีมากกว่า
อืม
อืม
เรายังเรียกเขาคุณเลย
อืมอืม
ครับ
นะพวกเราเรียกเขาบิ๊กบิ๊กเนี่ยจริงๆบางทีก็บางคนก็เป็นหัวหน้าแก๊งก็มีนะ
อืมอืม
<laughs>
แก๊งเปลี่ยนความเร็วเนี่ย
อืม
เออยังเปลี่ยนได้เลย
ครับ
งานพิสูจน์หลักฐานยังไปเปลี่ยนความเร็วตำรวจก็ไปเปลี่ยนแล้วป่านนี้ก็ยังไม่คดีก็ไม่ถึงไหน
อืม
อา
อืม
ใช่ไหมฮะ
ที่เรา
ครับ
เนี่ยเราก็เรียกกับบิ๊กนู่นบิ๊กนี่
บิ๊ก ๆกันอยู่อะ ครับ
นะฮะเรียกท่าน ถ้าเราเรียกก็อย่างที่บอกนี่เป็นอำนาจของประชาชนที่จะทำได้ง่ายๆนะครับ
อือฮึ
ครับ
อยู่ที่เราเราไม่เรียกเขาก็ไม่มีใครมาบังคับให้เราเรียกได้
อืม
อา
แต่คุณต้องมีความกล้าหาญนะระยะแรกเนี่ย
อา ครับ
สื่อเองก็ยังไม่ค่อยกล้าเลย
อืม
อืม
นี่อาศัยว่าคุณจรเนี่ยก็โอเคอยู่
ครับขอบคุณครับ
คน
<laughs>
พวกเราก็
อื่นผมไปชวนเขาเรียกเขาก็บอกโหพี่ลำบากใจนะ
ครับ อืม
อืม
เดี๋ยวจะว่าดูไม่อะไรไม่ให้เกียรติเขา
แหม ลำบากใจอะไรเนาะ
เออ
ลำบากใจอะไรอ่ะ
เอออือ
ทำไม ทำไมคุณวิรุตม์ถึง อ่า ให้ความสำคัญกับประเด็นสรรพนามที่ใช้เรียกมาก
โอ้มันเป็นจิตวิทยา
อืม
ใช่ไหมมันทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้นตัว
ๆยังไงครับ?
อืม
เขาเล็กลง
อืม
ง่ายๆ
อา
อือฮึ แต่เรียกว่าพองๆอยู่เนาะ
อ้าวเรียกเขาท่านไปไหนก็ต้องท่านท่านท่านพองตลอด
อะฮะ
อืมอือฮึ
ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นลูกจ้างเรา
อืม
ครับ
เราจะเรียกเขาท่านไหม
อืม
เราก็ให้เกียรติเขาเรียกว่า
เราเรียกลูกจ้างเราเรียกลูกจ้างในสำนักงานว่าบิ๊กไหม
อืม อืม
ไม่ๆ
ถ้าเรียกเล่นๆก็ได้
ๆๆเออ
ครับอือฮึ
เราไม่เรียกใช่ไหมเราเรียกเขาท่านเนี่ยมันจะใช้งานเขายังไงล่ะ
อืม
อา
มันเป็นความพ่ายแพ้ทางจิตวิทยาตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะสื่อเนี่ยนะที่ไปสัมภาษณ์นู่นนี่ไปสัมภาษณ์บิ๊กนู่นบิ๊กนี่ก็พ่ายแพ้ตั้งแต่ในมุ้งแล้ว
อ๋อ ถ้าเราต้องการความโปร่งใส ต้องการความจริงจังจากเขาในกรณีต่าง ๆ แต่เริ่มต้นไปก็คือแบบว่า เอ่อ ท่านครับ หรือบิ๊กครับ อะไรต่าง ๆ นานา มันเหมือน เหมือนเรามอบสภาพความ ความ
เราก็พ่ายแพ้ทางจิตวิทยาไง
อ๋อ อา
อืม
ตัวเราก็ไม่เท่าเขาแล้ว
ๆ ๆ ๆๆครับ
อืมอืม
แต่ถ้าเราเรียกเขาคุณอ่าฉันคุณผม
เท่ากัน
เท่ากัน
อืมอือฮึ
ง่ายๆมันมันอยู่ที่ปากเรา
อืม
อยู่ที่สมองเรา
อืมอืม
อืมอืม
เป็นสิ่งที่เราทำได้ เพราะเราไม่มีอำนาจอะไรนี่
ครับ
อันนี้เป็นอำนาจทางสังคม
ครับ
อือฮึอือฮึ
ครับ
พูดอย่างนี้เหมือนง่ายนะแต่บางคนก็ไม่ใช่ทำง่ายนะเคยเรียกเขามาตลอดชีวิต
โอ้โฮ ไม่ได้เลยนะครับ
เอาจริง ๆไหม
อืม
ผมก็ยอมรับนะว่า ก็ไม่ง่ายจริง ๆ นะ
อืม
ก็ไม่ง่าย
ในช่วงต้นน่ะ
ไอ้ช่วงต้นไม่ง่ายอ่า
ไม่ง่ายจริง ๆนะ มันมี มันมี อาจจะมีคำว่าคุ้นปาก
อืม
และอาจจะมีคำว่า
เรื่องคุ้นปากไอ้คุ้นปากไม่ว่ากันสักพักเดียว
เดี๋ยว
อืม
แต่ที่สำคัญก็คือความรู้สึกคลำคลามว่า
เปลี่ยน
อืม
เฮ้ยเขาจะโกรธไหมเขาจะคุยกับเราไหมไม่คุยก็ไม่คุยสิ
อืมอือฮึ อืม
เออ
มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปเกรแบบเกรงใจเขาอะนะโดยเฉพาะใน
อืม อา
ใช่
เรื่องเนี้ย
ใช่
เออ
ก็อย่างที่บอกอะเรียกไปสักพักก็ชิน
ครับ ครับอืม
พอเขาชินแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่า
อืม
อืม
เออ เด็กเดี๋ยวนี้มันก็มันก็เท่าๆกับเราแล้วนะ
อืม อืม
อา
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นแต่ทำก็ก็เกรงใจขึ้นใช่ไหม
อืมอืม
ครับ
เออ
โอเค
ว้าว
ชัดเจน
ครับผม
ชัดเจน เพราะว่าจริง ๆ แล้วที่ เท่าที่เราคุยกับคุณวิรุตม์มา คุณวิรุตม์จะเน้นประเด็นนี้เสมอ
ใช่
เน้นผมบอก
หลายต่อหลาย
ๆๆ
แล้วตั้งนานแล้วเป็น
ครั้ง
ๆใช่
ปีๆแล้วแต่ยังก็ไม่ค่อยสำเร็จนะ
อา ครับ
สื่อเองก็ยัง ยังหนึ่งติดปากก็ส่วนหนึ่ง
อา
นะฮะแล้วก็ในแง่ของจิตใจอ่ะก็ยังไม่มีความกล้าหาญพอ
ครับ อืม ครับ
นี่ยังไม่นับว่าพวกที่เขามีบุญมีคุณมีพึ่งพาหวังพึ่งพาอาศัยนะ
หลังไมค์กัน
ครับ อา
นะหลังไมค์หลังไมค์โอ้หลัง
อาหลังไมค์กัน
ๆๆ
ไมค์นี่เป็นเรื่องชั่วนะ
ครับผม
อา
ประเทศเรานี่มันมีเรื่องหลังไมค์มันต้องไม่มีอะไรหลังไมค์
หลังไมค์กัน ครับผม
ครับ
ผมผมอยู่ในสภานะบางที
อือฮึ
เออมีการแบบว่าเอออันนี้ขอให้ปิดไมค์นะคุยอ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> อะไรที่เป็นเป็นความลับนี่มันชั่วหมดนะเป็นส่วนใหญ่นะ
อืมอือฮึอือฮึอือฮึอืม
ครับ <laughs>
แล้วจริงๆก็เรื่องตลกเพราะว่าเขาก็บันทึกไว้แหละแต่ว่าอันนี้หลังไมค์นะอะไรเงี้ยคุยหลังไมค์
ครับ อืม
อา
อือฮึอือฮึ
ก็จะเหมือนไม่เกิดขึ้น
เรื่องคุยหลังไมค์มีเรื่องดีไหม
ไม่ ค ไม่ค่อยนะครับ
รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเลยไม่โอเคเลยแล้วโดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งหน้าที่
ไม่ค่อยนะครับ
ใช่ต้องไม่มีต้องไม่มีหลังไมค์
อำนาจในอืมครับผมอือฮึ
เออ
ใช่ไหมฮะ
มันไม่ได้อะอืม
ครับ
ถ้าเราคิดว่าสังคมนี้เป็นสังคมที่เสมอภาคนะฮะ
อือฮึ
เป็นประชาธิปไตยอ่ะทุกคนก็มีสิทธิ์จะรู้
ครับ
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเนี่ยถ้าเรื่องส่วนตัวก็ขีดวงไปอีกเรื่องนึง
อาครับผม
อืม
อย่างหมวยไต้หวันนี่เรื่องส่วนตัวเขาเดินสูบบุหรี่แล้วก็ยังเอาเขามาประจานเอามามาเผยแพร่ออกสื่อ
<laughs> ครับ
ใครที่เอากล้องมาเนี่ยก็ตำรวจทั้งนั้นแหละ
อืม
แล้วก็เอาไปปล่อยทางสื่อ
อืม ๆๆ ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ พอดีผมก็ทักไปเรื่องนี้นะฮะก็พูดไปว่าอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเขามันไม่เกี่ยวกับคดีอะไรเลย
อืม
ไปดิสเครดิตคืออย่างนี้คุณจอตลกไหมเรื่องสาวไต้หวันเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
เขาบอกว่าเขาถูกรีดไถถูกจับถูกยัดข้อหาถูกรีดไถแทนที่จะไปเช็คดูว่าตำรวจคนไหนรีดไถพฤติกรรมเป็นยังไงไงโอ้ไปเช็คผู้เสียหาย
อืม
อา บินไปเลยบินไปเลย
ใช่มัน มัน <chuckles>
ตรวจผู้เสียหายกันใหญ่เลย
มันมันมันวิปริตมากนะฮะมันแบบมันมันมันตาลปัตรมากฮะเออมันแบบมันกลับตาลปัตรจริงๆเออ
กับตลปัตร
ครับครับอืม
ความจริงเราต้องมองผู้เสียหายในทางบวกนะฮะ
อืมอืม
ครับ
เขาว่าเป็นผู้เดือดร้อนเนี่ย
อือฮึ
จะไปคิดว่าเขาแจ้งความเท็จเนี่ยมันเป็นเรื่องวิปริตมาก
ครับอือฮึ
ร้อยคนใครจะมาแจ้งความเท็จ
ครับ
อาจจะมีเพี้ยนสักคนผมว่าพันคนจะมาแจ้งเท็จสักคนหนึ่ง
อืม
ครับ
คนคนจิตไม่ปกตินะ
อือฮึอือฮึ
คนส่วนใหญ่ถ้ามันไม่มีเหตุความผิดอาญาเกิดขึ้นใครจะแจ้ง
อืมอืมอือฮึ
อืม
แล้วทำไมตำรวจไปมองว่าไอ้พวกแจ้งพวกนี้มันต้องกลั่นแกล้งเขานี่ เป็นมีเบื้องหน้าเบื้องหลังโอ้โห
อื
ถูกไหมฮะ
ม อืม
อืมๆ
มันวิปริตนะนี่เป็นความคิดของเจ้าพนักงานที่วิปริตนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อดูจากแบบเขาเรียกว่า track record ใช่ไหมถ้า track record นี่เออเราเออสถิติหรือว่าจากแบบจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
อา สถิติ อา ดูย้อนหลังไป
ครับแหมเอ่อ
อา
พี่ๆตำรวจไทย <laughs> อย่าเล่นบทเหยื่อเลยครับไม่เอานะเออครับผมนะฮะ
อย่าเล่นเหยื่อเลยครับ อย่าเล่นเหยื่อเลยครับอย่าเล่นเหยื่อไม่เอาๆ ๆ ๆอย่าเล่นเหยื่อ ไม่เอา